นี่ค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดู Vlog Week ว่า 7 วันเราเรียนอะไรกันบ้าง เริ่มด้วยวันแรกของสัปดาห์เรามีเรียน 8 โมง ซึ่งอากาศร้อนมาก แล้วตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ตึกเรียนของเราค่ะ ข้างหน้าเลย
没有人可以去等待，不知不觉的。
คาบแรกก็จะเป็นวิชาภาพรวมของจีนหรือว่าประวัติศาสตร์ของจีนนั่นเอง
就是今天的西安。
คนไหนนะ
唐朝建立起来，唐朝在中国历史上。
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
กินอะไรนะ
คืออะไรอ่ะ จูโจฟัง
มัน
จูโจฟัง
คืออะไร
不要晒
อันนี้ท่องมาจากบ้าน ต่อไปก็จะพาไปดูวิชาคาบบ่ายนะคะ จะเรียนเป็นวิชากังฟู ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ของที่นี่ แต่ว่าอาจจะถ่ายบรรยากาศการเรียนมาให้ดูไม่ได้นะ
ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
ทีอย่างเงี้ยจำได้นะที่เรื่องที่คนจำไม่ได้
A few moments later.
ต่อมาที่วันอังคาร วันนี้มีเรียนแค่ครึ่งวันเท่านั้นชิลมาก แต่อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมไม่ชิลเลย วิชานี้ก็จะชิลมากเพราะจะเรียนเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานของอีคอมเมิร์ซ ซึ่งเราซื้อวิชานี้น่ารักมาก แล้วก็เป็นกันเองสุดๆกับเด็กนักเรียนทุกคนเลย ซึ่งเห็นได้เลยว่าเราซื้อจะใส่ใจกับเด็กนักเรียนทุกคนมาก คุณยังไหวไหมคะ ยังไหวอยู่ไหม
ทำไมชั้นหนึ่งมันนานจังวะไอ้เหี้ยลิฟต์แม่งไป
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
พิรุธอะไรฉันไม่เคยมีพิรุธกับใคร
ไม่ไหวแล้ว
กูจะอ้วกแล้วอ่ะ คือเกณฑ์คือแบบเมา
ต่อไปเราก็จะไปทำกิจกรรมที่เพื่อนๆคนจีนเป็นคนจัดให้ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนน่ารักมาก friendly แล้วก็เต็มที่กับกิจกรรมที่จัดให้สุดๆ
คือมันต้องเป็นใส่ลงแล้ว
ไอ้นั่นถ่ายแล้ว drop รูปมา
วันนี้ก็วันพุธแล้วนะคะทุกคนก็จะมาเรียนวิชาเดิมก็คือวิชากังฟู
เวลาเรียนแล้ว
สิ่งที่ต้องทำก็คือเหมือนในกระจก แต่ว่าถ้าใครอยากให้พี่ไปทำให้ดูก็เรียกไปได้เลย ให้วิชากังฟูค่ะ กระดูกหัก อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ของโรงอาหาร ซึ่งจะเจอแบบนี้ทุกครั้งอาหยีจะยกขึ้นยกลงแบบนี้จนไม่มีที่ยืนแล้วว่า ต่อไปเราก็จะไปเรียนคาบสุดท้ายของวันนะคะ ก็จะไปเรียนที่ตึกเดิม เราจะมีเรียนแค่ตึกเดียวเท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไปว่าเราจะไปเรียนวิชาอะไรหรือว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ
A few moments later.
I need you right now. Once I leave you, I'm strung out. If I get you, I'm slowly breaking down. And oh, it's hard to see you, but I wish you were right here. Oh, it's hard to leave you when I get you.